นี่คือ Porshe Saran Channel ครับ กับครั้งแรกของผมที่เที่ยวแบบไม่มีการวางแผน เละเทะ เท่ๆเท่ๆโธ่ ดูเนี้ยบางคนมาด้วยดีกว่า ในฤดูที่คนไม่เที่ยว อาหารที่ไม่เคยกิน มันจริงๆอ่ะ กินทั้งตัวได้เลย เฮ้ย อร่อยมาก สิ่งที่ไม่เคยทำ
ไม่ใช่คนไฟนะไม่ใช่
คนแปลกหน้าในที่ที่ไม่รู้จัก กับเมืองที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขาในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ขอบคุณครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในสถานที่ที่ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ในรายการที่ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ กับเมืองเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาและทุ่งนาที่มีชื่อว่าเมืองคอง เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงเมืองคองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือถ้าพูดถึงเมืองคองเนี่ย โอ้โห เราไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยอะตอนฟังครั้งแรกแบบว่าทีมงานบอกที่จะมาเมืองคอง โอ้โห มันน่าจะเป็นที่ที่แบบไม่เคยได้ยินแล้วมันน่าจะเดินทางมายากอะไรแบบเนี้ย แต่พอมาแล้วจริงๆ มันไม่ได้ยากนะ ขับรถมาแค่2ชั่วโมงเอง จากเชียงใหม่นะครับ สบายๆ ชิลๆ ทางก็ไม่ได้เป็นแบบ ลูกรังอะไรนะครับผม แต่ก็ต้องใช้ความชำนาญในการขับรถนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเค สบายๆ ขับมาได้ครับผม อะละโอ้โห นี่มาที่พัก อ๋อ ที่พักอันแรก แต่ผมไม่ได้นอนอันนี้นะฮะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น เป็นที่พักแบบชั้นเดียวอะไรแบบนี้นะครับผม ชิลๆนะครับ ก็ถือว่า ดีนะครับ บรรยากาศดีเมื่อกี้มาถึงก็ ที่พักติดริมน้ำเลย แล้วก็ มีแบบควาย <laughs> มีทุ่งนาอะไรแบบนี้ แต่ปกติเขาจะมาปลายฝนต้นหนาวกันนะครับ ก็บางทีทุ่งนาก็จะเขียวกว่านี้ โอ้ย ที่พักดีมากเลย โอ้ ของเรา อ๋อ ฟูจิคอง นี่ ของเราจะพักเป็นนี่ ชั้น2ครับผม นี่ชั้น2ตรงนี้เขาบอกว่าวิวดีมากๆ
นี่ครับที่พักของเราฟูจิคอง การเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองคองเลยครับแค่3กิโลกว่าๆเองและอย่างที่บอกนะครับว่าวันที่เรามาเนี่ยเป็นหน้าฝนสีของน้ำก็จะขุ่นๆอย่างนี้แหละครับไม่ต้องตกใจ แต่วิวนี่สดจริงๆครับเปิดระเบียงไปเจอแม่น้ำทุ่งนาหุบเขานั่งแบบนี้ได้ทั้งวันยังได้
บรรยากาศที่นี่เขาดีจริงๆนะแล้วคนที่นี่เขาก็น่ารักมากๆนะคะเขาดู enjoy แบบ คิดว่าแบบมาถึงแล้วจะไม่สนุกสนานนะแต่วันนี้สนุกมากๆครับผมคนที่นี่น่ารักครับ แล้วเมื่อกี้เราก็ไปสืบมาแล้วว่า มาเมืองคองเนี่ยต้องไปทำอะไรบ้างนะครับผมเขาแนะนำมานะว่าให้ไปล่องแพครับผมซึ่งนี่ทีมงานพวกเราได้ทำการจองมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สนุกแน่นอนครับ
ก็อย่างว่าแหละครับผมก็ตั้งใจมาแบบใครแนะนำให้ไปไหนก็ไป ซึ่งพี่ชัยโยเจ้าของที่พักเนี่ยเขาให้ลายแทงมาครับ ว่าถ้าอยากชมธรรมชาติของเมืองคองให้ลึกๆเนี่ยต้องไปหาลุงสิงห์คำกับพี่บุญธรรมครับเขาทำแพอยู่ใกล้ๆที่พักไม่ถึง1กิโลนี่เอง
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
บุญธรรมครับผม
พี่บุญธรรมอ๋อนี่ดูแลแพอย่างนี้มานานยังครับ
ครับก็นานแล้วครับ หลายปี แต่ปกติแล้วของเราก็จะแพของเราจะใช้ตลอด คือใช้มาทำบ้านทำรั้วอะไรครับเราเป็นวิถีชีวิตของเราอยู่แล้ว
อ๋อ
หลังๆมาเราก็ปรับเปลี่ยนมารับนักท่องเที่ยว
อ๋อก็ถือว่าเป็นรายได้เข้าชาวบ้านด้วยหมู่บ้านด้วยอะไรแบบนี้อ๋อ
หมู่บ้านค่าชาวบ้านครับ
อ๋อนี่ตรงนี้ไง
ครับเราท่าเราอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ
ได้คุยกับพี่บุญธรรม เขาบอกว่าแพของที่นี่เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะไปตัดไผ่ที่ต้นน้ำมาทำแพแล้วล่องลงมาตามน้ำแต่พอตอนนี้ธรรมชาติลดน้อยลงก็เลยไม่อยากจะไปตัดไผ่บ่อยๆนะครับก็เลยต้องขนแพขึ้นไปล่องแบบนี้แหละ ซึ่งจากจุดรับแพไปที่หัวฝายเพื่อล่องแพเนี่ยก็ไม่ไกลมากใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยครับ
อยู่นี่มานานยังพี่อยู่แต่เกิดไหม
ตั้งแต่เกิดเลยครับผม
เป็นคนที่นี่เลย
ใช่ครับผม
มีเมียยังครับ
มีแล้วครับผม ฮัลโหล
มีลูกไหม
มีแล้วมีสอง
ลูกสอง
เป็นตาแล้ว
เป็นคุณตาแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
มีหลาน
ขอถามเลย52เฮ้ยยังหนุ่มอยู่เนี่ย
52 อันนี้ให้ทายเท่าไหร่แล้ว
โอ้ ลุงสิงห์คำอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เข้า70ครับผม
70แล้วเหรอโอ้โหแข็งแรงมากอ่ะ
ใช่ 70ครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นโชเฟอร์ให้เราด้วย
โอ้ อ๋อเขาเรียกถ่อปะ
ครับ
ถ่อแพปกตินี่เขาได้ทั้งปีไหมหรือแค่ช่วงหน้าฝนนี่นะ
ก็ทั้งปีครับผมได้ทั้งปี
จริงๆแล้วโอ้โหผมก็ไม่ค่อยรู้เลยนะเมืองคองก็แบบเอ๊ะเมืองคองเป็นยังไง
ที่เห็นป่าเขียวๆพวกนี้ชาวบ้านเราเป็นคนดูแลนะดูแลป่าครับดูแลป่าเราต้องช่วยกันดูแลป่า
อ๋อเหรอ ช่วยกันดูแลป่าเนอะอนุรักษ์เอาไว้
ใช่ครับ อนุรักษ์เอาไว้เราจะมีเวรยามอยู่บ้านละ10 ท่าน10 คน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับทุกคนช่วยกันทั้งตำบลฮะ
ทุกคนช่วยกันว่างั้นเถอะ อ๋อเหรอ
ครับถึงหน้าฤดูไฟป่ามาเราก็จะมีกำลังพลอย่าง4หมู่บ้านนั่นก็40คนละ
อ่า
40คนครับ
โอ้เขาถือว่าช่วยกันเนาะ
ใช่ครับผม
แต่ว่านี่ยังไม่ทันล่องแพเลยอ่ะ หิวข้าวอ่ะ <laughs> มีอะไรให้กินไหม
ครับ
มีอะไรให้กินอ่ะ
โอ้มีครับนี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีอาหารแบบ rare item ไหมแบบ OG อ่ะ
ครับได้ครับ โอ้ได้ครับมันมีวันนี้จะมีหลามไก่
มีอะไรอะมีอะไรฮะ หลามคืออะไรครับ
ครับ หลามไก่ก็คือไก่
ไก่หลามปลา
แกงในกระบอกไม้ไผ่
อ๋อหลามก็คือ
ครับหลามไก่หลามปลาครับครับ
อ๋อไก่หลามปลาหลามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเรียกว่าหลามแต่ถ้าเป็นหม้อเขาเรียกว่าต้ม
ครับ
ใส่กระบอกเขาบอกว่าหลาม
อื
<laughs> ใส่กระบอกไม้ไผ่
ม อ๋อเขาเรียกหลามอย่างงี้
ครับผมมันจะหอมนะ หอมแล้วหอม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 ไม้ไผ่
อ๋อมันจะหอมหอมไม้ไผ่ใช่ไหม เฮ้ย
เป็นธรรมชาติ
ทำให้กินด้วยนะ
ครับเย็นนี้จะทำให้กิน จะมีทอดแหด้วยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมีหวานแห
มีทอดแหด้วยเหรอ
มีหวานแหให้ด้วย
เฮ้ยพูดถึงทอดแหนะเขาบอกว่ามีปลาแบบหายากเหรอที่เนี่ย
มีหวานแห มีปลากลมที่นี่เขาเรียกว่าปลากลมมอน
ปลากรมมอน
ที่จริงก็ มันก็เป็นปลากลมมันนะฮะตัวเล็กๆแค่นิ้วมือเนี่ยแหละครับแต่เวลาเราไปปิ้งไฟแล้วมันจะน้ำมันเขาจะออกมันๆอร่อยครับกินทั้งก้างทั้งอะไรเลยกินทั้งตัวเลยครับผมถ้าลำน้ำไหนไม่สะอาดพอ
จริงเหรอ
สารเคมีเยอะจะไม่มีนะฮะจะไม่มีน้ำ จะไม่อยู่น้ำนิ่งอยู่น้ำที่ไหลเชี่ยว
ปลาแซลมอนเมืองคองนะครับผม
ใส่ไว้ก่อนเลย
เพื่อความปลอดภัย
นะครับเพราะว่าน้ำของเราจะเชี่ยว
อ๋อน้ำเชี่ยว
ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันต้องความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งนะครับใช่ไหมเพราะว่าน้ำมันไหลตลอดเราก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะไปกระแทกหินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยใส่เอาไว้
ใช่ครับผม น้ำมันไหลแรง ครับผม
เก่งไม่เก่งก็ต้องใส่นะครับผม
ครับต้องใส่นะฮะ
ยืดอก พก ชูชีพ
ชีพให้พร้อม
เพื่อความปลอดภัย
โอ๊ยน้ำนิ่งอย่างงี้ผมขอลองแบบค้ำถ่อบ้างได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยลอง
เดี๋ยวต้องจับเลย
อ่ะ เฮ้ยเก่งว่ะ เก่งเว้ย ปัดตูดหน่อยติ๊บหน่อยพอติ๊บหน่อย ฮึบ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  ปกติเราล่อง4 กิโลเนี่ยมันจะไปถึงตรงไหนครับ
ถึงจุดที่เรา ขึ้นแพเมื่อกี้ครับ ที่เราเอาแพขึ้นรถนะครับ
อ๋อ ที่เราขึ้นแพเมื่อกี้
ครับผม
ที่เอาแพขึ้นรถเมื่อกี้
ครับผม แต่ว่า
วันนี้ มีพิเศษเหรอเห็นบอก
วันนี้พิเศษครับผมจะพาไปจนถึงหน้าที่พักเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับผม
เฮ้ยไปลงหน้าที่พักเลยครับ อย่างเงี้ยไปหว่านแหตรงหน้าที่พักได้ไหม
ได้ครับผม
สอนด้วยนะ
ครับผมได้ครับ
เอา ไปเลยปลากลมมอน
ครับผม
เจอกันไอเด็กน้อย เวียงกันสดๆ
ผลงานเรา
กำลังดิ้นเลยอ่ะ
ผลงานเรากี่ตัว
อันนี้ของผมเองครับแต่พี่เขาไปถืออันนี้รอให้
อ๋อ
เมื่อกี้ผมเหวี่ยงไปก็ คือเรามีมนไงเราท่องมนไง
มนต์สังทอง
มนอีมนซ่อนผ้าครับผม
ตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกนะครับ ว่าตอนนี้มันจะเหลือที่พักผ่อนแบบชิลๆวิถีชาวบ้านแบบแท้ๆมีความ slow life ที่เดินทางมาแบบง่ายๆเพราะเมื่อไหร่ที่ความเจริญมันเข้ามาง่ายเนี่ยเสน่ห์ของชุมชนก็จะลดถอยลงไปตามนั้น แล้วอีกหนึ่งความโชคดีในทริปนี้นะครับนอกจากฝนจะไม่ตกแล้ว ก็คือผมได้กินปลา rare item อย่างปลากลมมอนครับทุกคนซึ่งเป็นปลาอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับบางคนก็บอกว่ามีเฉพาะที่นี่แต่ที่แน่ๆเนี่ยจากที่ผมเปิดใน Google ดูมันเป็นปลาที่ต้องอยู่ในระบบนิเวศที่สมบูรณ์สุดๆเท่านั้นก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะมีอยู่ที่เมืองคองแห่งนี้
อันนี้สุกแล้วเหรอ
ครับผม
กินได้ทั้งตัวไหมครับ
ใช่ผมจับหางเข้ามา
จับหางเข้ามา
ครับแล้วก็กัดไปครึ่งตัว กัดครึ่งตัวนั่นแหละ
มันจริงๆอ่ะ กินทั้งตัวได้เลย เฮ้ยอร่อยมาก
เป็นไงบ้างอ่ะเนี่ย
เหมาะสมกับชื่อเลยนะ
ใช่ครับ
ปลากลมมันกลมมอน รสชาติกลมกล่อมมากๆขออีกรอบอะไรนะอะไรนะ อะไรนะขออีกรอบขออีกรอบ
ผาหมียอดถ้ำ ลงน้ำล่องแพ
ฮะ
แหล่งแพร่ปลามอนนครเมลัย
เฮ้ย
ต้อง ฆ่าพยาธิด้วยน้ำกลั่นก่อน
กินน้ำกันก่อนแล้วค่อยกินปลา
อ่า ใช่ใช่
ไม่ฉุนมากนะ น้ำเปล่าจะไปฉุนได้ไง
อ่า
ไม่ฉุนหรอกแต่ว่าเมื่อกี้เป็นแผลในปากพอโดนเข้าไปแสบเลย <laughs> โอ้ยร้อนท้องเลย
เดี๋ยวทานข้าวอะไรเสร็จก็ คืนนี้เรา ต้องเข้านอนแต่เช้าด้วย เนาะเพราะพรุ่งนี้เราต้องไปดูจุดชมวิวที่เมืองคองด้วย
อ๋อยังไม่หมดพรุ่งนี้ต้องไปชมวิวโหต้องตื่นกี่โมงครับ
พรุ่งนี้ เราต้องตื่นตี 5ตื่นตี 4:30เพราะว่า
ตื่นตี 4:30
เราจะต้องนั่งรถไปครึ่งชั่วโมงกว่าที่จะไปถึงจุด
ก็ต้องไปแบบเผื่อพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ใช่
แล้วจะเจอไหมอ่ะ
ก็อันนี้เป็นเขาเรียกคุกกี้เสี่ยงทาย
<laughs> คุกกี้เสียงทาย
<laughs> จะเจอ อาจจะเจอไหม อ่า
ต้องลองเสี่ยงดู
ลองเสี่ยงดู ยังไงก็มีวิวให้ดูอยู่แล้ว เรื่องพระอาทิตย์กับหมอก เป็นประเด็นที่สอง อืม
แต่ประเด็นตอนเนี้ย
หิวมากใช่ไหม
อร่อย
อร่อยโอ้อย่างนั้นต้องกินเยอะๆเลย
อร่อยจริงว่ากินกินกิน
ซึ่งลายแทงต่อไปที่ชาวบ้านเขาย้ำนักย้ำหนาว่าต้องไปให้ได้เนี่ย ก็คือไปชมทะเลหมอกแบบวิวเทพๆครับทุกคน ความยากก็คือต้องออกจากที่พักตี 5นี่แหละครับ ซึ่งขับรถจากที่พักไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ใช่ต้อง
ก็จะถึงยอดดอยที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า จุดชมวิวเด่นทีวีครับ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนี่ หมอกสวยๆเลยไปดูไปดู เป็นลานกว้างเรียกเด่นกว้างสูงใช่ปะกว้างสูงเรียก
เด่นคือแบบ สูงกว้างโล่ง
สูงกว้างโล่ง ทีวีก็เอาทีวีขึ้นมาดูฮะเป็นเด่นทีวีครับผม
เมืองคองคือความบริสุทธิ์ของสถานที่ ผู้คนและหลักฐานความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ต้องขอบคุณชาวเมืองคองนะครับ ที่ช่วยกันรักษามันเอาไว้ ให้ผมได้มาเจอเรื่องราวแบบนี้ บางทีการเก็บกระเป๋าแล้วไปเที่ยวโง่ๆในที่ที่ไม่เคยไป เรามักจะเจอเรื่องราวอะไรดีๆซ่อนอยู่เสมอ แล้วผมก็หลงรักการเดินทางแบบนี้ขึ้นมาแล้วสิครับ ถ้าอย่างนั้นพบกัน EP หน้าใน OKGO ครับ